สวัสดีครับ เราคือ แอล อี ดี ไง หลอดเล็กๆ แต่แจ๋วมากนะ เคยเห็นหลอดไฟเล็กๆ แบบนี้ไหมครับ นี่แหละ แอล อี ดี ชื่อเต็มของเราคือ Light Emitting Diode หรือแปลง่ายๆว่าไดโอดเปล่งแสง เวลาไฟฟ้าไหลผ่านเราจากขั้วบวกไปขั้วลบ เราก็จะสว่างขึ้นทันทีเลย จำไว้นะ ขายาวคือขั้วบวก ขาสั้นคือขั้วลบ ถ้าต่อผิดขั้ว ไฟไม่เข้า แสงก็ไม่มาเด้อ ว่าแต่อย่าคิดว่าเรามีแค่สีเหลืองนะ เรามีทั้งสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีขาว แล้วก็อีกเพียบเลย แต่ละสีก็เหมาะกับงานต่างกันไป จริงๆ แล้วเราอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด ในไฟฉาย ไฟสัญญาณ ไฟประดับตามเทศกาล สรุปง่ายๆเลยนะ แอล อี ดี คือหลอดไฟจิ๋วที่กินไฟน้อย สว่างไว แถมยังทนสุดๆ ถึงจะตัวเล็ก แต่เราก็มีบทบาทในทุกวงจร อยากรู้เรื่องไฟฟ้าแบบเข้าใจง่ายๆอีก กดติดตามเรียนลัดวงจรนะครับ